ทำไมเราคิดถึงบางสถานที่มากกว่าใครบางคน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเบสและก็ emotionexplain คุณกำลังฟัง emotionexplain เล่าอารมณ์นี้ให้ฟังหน่อย มีบางสถานที่ที่เราคิดถึงบ่อย มากกว่าใครบางคนในความทรงจำของเราอีก อาจเป็นสถานที่ที่ผ่านเข้ามาบางช่วงในชีวิตของเรา มันอาจจะฟังดูแปลกใช่ไหมคะว่าทำไมเราไม่คิดถึงคน แต่กลับนึกถึงสถานที่ แต่พอได้ลองนั่งคิดดูดีๆแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แปลกอย่างที่คิดเลย มันอาจจะฟังดูมีเหตุผลมากขึ้นนะคะ ถ้าเรามองว่าความทรงจำเนี่ยมันทำงานยังไง ความทรงจำของเราเนี่ยมันไม่ได้จำเฉพาะเหตุการณ์ แต่ว่ามันจำความรู้สึกในช่วงเวลานั้น มันเก็บความรู้สึกพร้อมกับสภาพแวดล้อมไว้ด้วย เรามักจะจำความรู้สึกได้ชัดขึ้นเมื่อเราอยู่ในสถานที่นั้น หรือบรรยากาศที่คล้ายกับตอนนั้น บางครั้งเราก็ถูกบรรยากาศของสถานที่พาเราหวนกลับไปในช่วงเวลาต่างๆ ที่มันผ่านมาแล้ว สถานที่ไม่ได้มีเวทมนต์วิเศษอะไรเลยค่ะ แต่เป็นเพราะสมองเราเนี่ยมันผูกความรู้สึกไว้กับบรรยากาศแล้วก็สถานที่แห่งนั้นเอาไว้ เรื่องนี้เราไม่ค่อยรู้ตัวกันหรอกค่ะ แต่ว่าเรามักจะผูกความรู้สึกของเราเนี่ยไว้กับสถานที่ต่างๆ มากกว่าที่เราคิดซะอีก อย่างของเบสเนี่ยพอโตขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าวันที่อยากจะพัก เบสก็จะไปเดินเล่นที่มหาลัย ในช่วงวันหยุดก็จะหาเวลาสักวันไปเดินเล่นในมหาลัยในมอ เอาจริงๆทั้งที่ตอนเรียนเนี่ยไม่ได้เดินในมหาลัยเยอะขนาดนั้นด้วยซ้ำ มีแค่จากหอแล้วก็ไปที่ห้องเรียน แต่พอหลังจบมาเนี่ยรู้สึกว่ากลับไปที่นั่นค่อนข้างบ่อย พอคิดดูดีๆแล้วเนี่ยตอนมหาลัยก็ไม่ได้มีความทรงจำรอบมหาลัยขนาดนั้น ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่ทุกครั้งที่ได้เดินอยู่ที่นั่นก็รู้สึกว่าตัวเองได้ผ่อนคลาย เหมือนพออยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ได้จำเป็นจะต้องคิดอะไรเยอะขนาดนั้น ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าวันหยุดด้วยหรือเปล่า เหมือนพอเวลาได้ไปอยู่ตรงนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนร่างกายมันจะจำได้ว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้าไปที่มอก็อาจจะต้องดูพวกตัวเงินตัวทองดีๆนะคะ เพราะว่ามันก็เยอะเหมือนกัน สิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ พอคิดถึงเรื่องที่ว่าเรานึกถึงสถานที่มากกว่านึกถึงคนบางคนเนี่ย ก็รู้สึกว่าบางสถานที่มันไม่ได้เก็บแค่ความทรงจำ แต่มันเก็บสภาพของเราในช่วงเวลาหนึ่งในอดีตไว้ด้วย สภาพที่เรายังไม่ได้คิดมากเท่าปัจจุบัน ยังเป็นคนที่รู้อะไรน้อยกว่าตอนนี้ แล้วอีกอย่างที่น่าจะสำคัญมากๆเลยก็คือ เวลานึกถึงสถานที่ถ้าเปรียบเทียบกับการคิดถึงใครบางคนเนี่ย รู้สึกว่ามันอาจจะเจ็บน้อยกว่าหรือเปล่า เพราะงั้นถ้าใครกำลังนึกถึงสถานที่ที่ไหนอยู่ก็หาเวลากลับไปเจอตัวเองในช่วงเวลาในความทรงจำบ้างนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าคิดถึงแต่ว่ายังไม่อยากกลับไปในที่ตรงนั้นเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องกลับไปเนาะ แล้วก็มันไม่เป็นไรเลยที่จะรู้สึกคิดถึงสถานที่ แล้วมันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องทำให้ความรู้สึกคิดถึงนี้มันหายไป แค่รู้ว่ามีบางที่บนโลกนี้ที่ร่างกายและจิตใจเรายังจำได้อยู่ว่าไปที่นั่นแล้วยังรู้สึกปลอดภัย ถึงสถานที่เหล่านั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเดิม แต่เบสก็คิดว่าร่างกายเราเนี่ยก็ยังจำได้อยู่ค่ะ ว่าเคยรู้สึกยังไงกับตรงที่นี้ และบางทีแค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ ที่จะทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของเรา ที่คิดถึงสถานที่มากกว่าตัวบุคคล